สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีผ่าน สอง ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยค่ะ กับแพลตฟอร์มแรกใน YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ แพลตฟอร์มที่สองก็คือ Facebook ที่ตอนนี้เรายังคงถ่ายทอดอยู่ในเพจสถานีวัฒนธรรมเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ อย่าชมเพลินค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลยค่ะ และสำหรับปีนี้นะคะ ทางกระทรวงวัฒนธรรมเราได้มีการจัดกิจกรรมค่ะ ใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบปีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ โดยงานนี้จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ที่ได้ทรงทำนุบำรุงประเทศไทย ทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน สืบมาจนถึงปัจจุบันที่ครบรอบ สองร้อยสี่สิบ ปี แห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับรายการของเราคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะ วันนี้ยังคงมาตามกันต่อนะคะ ถึงเรื่องราวความน่าสนใจของเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลที่ต้องบอกว่าสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นเปรียบเสมือนวันปีใหม่ของคนไทยนั่นเองนะคะ คราวที่แล้วเราดูถึงที่มาที่ไปกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันซิว่าในแต่ละวันของในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเขามีพิธีกรรมอะไรกันบ้าง รวมไปถึงนางสงกรานต์มีตำนานอย่างไรบ้างนะคะ เรามาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษในรายการค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ครูไก่อาจารย์ดรสุรัตน์จงดา ผู้ช่วยอธิการบดีจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตามเสียงเรียกร้องค่ะครูขาหลังจากคราวที่แล้วหนูบอกว่าครูอย่าเพิ่งกลับนะคะ
<chuckles> <chuckles>
ครูจะต้องพูดคุยกับเราต่อ เพราะฉะนั้นต่อเนื่องกันไปเลย ช่วงนี้หนูอยากจะทราบแล้วค่ะว่าสำหรับเทศกาลสงกรานต์คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการรดน้ำดำหัว เรื่องของน้ำที่มันมีคติดีๆอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ในความสำคัญของเทศกาลสงกรานต์เราจัดกันกี่วันคะปกติแล้ว
คือปกติเนี่ยในวันหยุดเราก็คงจะทราบว่าจัดกัน สาม วัน ก็คือวันที่
ใช่ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ
อ่า
เมษายน แต่เดิมเนี่ยอาจจะไม่ตรงวันนี้เท่านั้นนะ
ค่ะ
เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นการคำนวณการโคจรของพระอาทิตย์
ค่ะ
ทีเนี้ยก็ต้องแล้วแต่ว่ากรมโหรหรือโหรจะคำนวณ วันสงกรานต์ออกมา
อา
ในช่วงเดือนเดือนสี่มาจนถึงเดือนห้าคือการเปลี่ยนราศีมีนกลับไปสู่ราศีเมษแต่ว่าต่อมาภายหลังเนี่ยเพื่อความเอ่อเพื่อปฏิทินไงเพราะเรามาเปลี่ยนใช้ปฏิทินแบบแบบสากล
อ๋อ อ๋อ แบบสากล
เราเคยต้องมาล็อกเอาวันสำคัญวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันที่สิบสาม สิบสี่สิบห้า
สิบสามสิบสี่สิบห้า
แล้วก็การคำนวณก็จะก็ดูแล้วแหละว่าวันเวลาของพระอาทิตย์ที่จะเปลี่ยนราศีเนี่ยมันจะอยู่ในสามวันนี้
อ๋อก็จะไม่หลุดจากสาม
<laughs> นั่นแหละครับ ใช
วันนี้ห่รอก
แต่ว่าอันนี้คือคือจัดให้เป็นวันหยุดประจำปีแต่สังเกตไหมอันนี้คือสุริยคติแต่ถ้าจันทรคติที่ครูเคยเล่าหลายหนแล้ววันสำคัญทางพุทธศาสนาจะไม่ตรงวันกัน
ค่ะ ค่ะ อา ใช่ค่ะ
จะคำนวณก็คือเล่าอีกทีหนึ่งคือคำนวณการขึ้นลงของพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมของพระจันทร์
ค่ะ
ก็คือพระจันทร์เต็มดวงเมื่อไหร่ก็จะเป็นสิบห้าค่ำก็จะเป็นสำคัญวันวิสาขะวันมาฆบูชาวันไหนจะเป็นทางที่เรียกว่าจันทรคติก็จะไม่ตรงตรงวัน
อา ค่ะ ใช
วันนี้แต่ว่าสุริยคติก็จะล็อกให้ตรงวันนี้ครับผม
่ อา เพราะฉะนั้นเราก็เลยสังเกตได้ว่า อย่างเรื่องของวันสำคัญทางศาสนา
อืม
อย่างวิสาขะ มาฆะ อย่างเงี้ย เราก็จะดูตามปฏิทินว่าปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไร
ใช่เพราะจะต้องการคำนวณและการไล่การขึ้นขึ้นของพระจันทร์
ขึ้นลงของพระจันทร์ ข้างขึ้นข้างแรม
อ่าการการเต็มดวงของพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรม
อา เป็นแบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันปีใหม่ของเราที่บอกว่าสงกรานต์
ครับ ครับผม
สงกรานต์ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็เลยเป็นเรื่องของทางสุริยคติไป
ใช่ครับผม
แล้วเราก็จัดกันมา สาม วันเนี่ย เป็นปกติตั้งนานแล้วใช่ไหมคะครู
ครับ ใช่จัดสามวันตั้งนานแล้วแล้วก็จะมีวันที่เรียกว่าวันมหาสงกรานต์
อา ค่ะ
วันมหาสงกรานต์วันหนึ่งวันเนาวันหนึ่งแล้ววันเถลิงศกวันหนึ่งอ่า
ค่ะ อ๋อ แต่ละวันเป็นยังไงบ้างคะครู
ก็คือวันมหาสงกรานต์ต้องเข้าใจก่อนว่าวันมหาสงกรานต์คือวันที่จะต้องคำนวณการโคจรของพระอาทิตย์ที่จะเปลี่ยนราศี
ค่ะ ค่ะ
พระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีนี้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะไปสอดสัมพันธ์กับนางสงกรานต์ด้วย
อา อุ๊ย เหรอคะ
ใช่แล้ว
โอ้โฮ สำ เขาเรียกว่าอะไร สอดรับกันหมดเลย
ใช่เช่นพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษ
อา
วันจันทร์วันอังคารหรือวันพุธพฤหัส
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะเปลี่ยนนางสงกรานต์วันนี้แหละมันเป็นตัวกำหนดวันนางสงกรานต์และสองมันจะเข้าเข้าสู่วันอะไรเช่นวันที่สิบสาม สิบสี่หรือสิบห้า
ค่ะ อา
ก็ไม่ตรงกันนะ
โอ้โฮ หนูเข้าใจแล้ว ไม่น่าล่ะนะไม่น่าล่ะนางสงกรานต์ถึงมี
<laughs> อ่า
เจ็ด นาง เพราะมี เจ็ด วัน
ใช่สอง
<laughs>
อีกอันหนึ่งคือวันเนาแปลว่าเนานี่แปลว่านวะก็คือวันใหม่ถ้าทางเหนือเขาบอกวันเน่าวันเน่าเนี่ยก็คือจริงๆก็เพี้ยนไปจากคำว่าวันเนาพอคำเน่าคำนี้ก็คือวันไม่ดีวันที่จะต้องส่งท้ายส่งเคราะห์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
แล้วสุดท้ายวันที่สามคือวันเถลิงศก
อา
วันเถลิงศกคือวันที่เปลี่ยนศักราช
อา ขึ้นใหม่เลยปีใหม่
ขึ้นใหม่คือศักราชที่จะเปลี่ยนเนี่ยคือเปลี่ยนเราใช้ศักราชที่เรียกว่าจุลศักราชกับมหาศักราช
โอ้โฮ <chuckles>
เข้าใจไหม <laughs> ปัจจุบันนี้เราใช้พุทธศักราชใช่ไหมกับคริสตศักราชใช่ไหมถ้าทางสากล
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่ว่าถ้าวันเปลี่ยนศักราชเนี่ยที่เรียกว่าเถลิงศกศกตัวเนี้ยแปลว่าสักกะ
ค่ะ ค่ะ
ราชะ
ค่ะ
ศักราชก็คือเป็นแปลว่าคำว่าปีนั่นแหละฮะทีนี้มันก็มีศักราชสองอันที่ต้องเปลี่ยนก็คือ
อ๋อ จุลศักราช
มหาศักราชกับจุลศักราชมหาศักราชเป็นศักราชทางอินเดีย
อืม
ที่เราใช้มาจุลศักราชเป็นศักราชทางพม่า
อ๋อ
ที่เรียกว่าจุลเปลี่ยนจุลศักราชเท่าไหร่เนี่ยถ้าเราไปดูประกาศโหรจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังใช้มหาศักราชจุลศักราชอยู่ครับก็เรียกว่าวันเถลิงศกถ้าเป็นทางเหนือเขาก็เรียกวันปากปี
ค่ะ อื ม ค่ะ อาเคยได้ยินเลยค่ะ
อ่าแต่ต่อไปก็เป็นวันปากเดือนอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้ากรุงเทพก็เรียกว่าวันเถลิงศกเถลิงศกก็คือเถลิงสักกะก็คือศกแปลว่าปีหรือศักราชนั่นแหละครับผม
ค่ะอ๋อ อืม อ๋อ ค่ะ ซึ่งเท่ากับว่า สาม วันเนี้ย ก็จะมีอยู่
อืม
สาม วัน ก็คือวันมหาสงกรานต์วันเนา
ใช่ วันเนาแล้วก็วันเถลิงศกจ้ะ
แล้วก็วันเถลิงศก อ๋อ แล้วในแต่ละวันกิจกรรมที่ทำเนี่ยก็แตกต่างกันไปไหมคะครู?
ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างถ้าเป็นทางท้องถิ่นดั้งเดิมก็จะแตกต่างกันไปว่าวันนี้ก็เหมือนวันนี้ทำความสะอาดบ้านเรือนเตรียมข้าวของไปทำบุญวันนี้หยุดนะ
อา ค่ะ
ไปท่องเที่ยวก่อเจดีย์ทรายสรงน้ำพระวันนี้อาบน้ำคนแก่เลี้ยงพระทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ก็แล้วแต่ภูมิภาค
แล้วว่าท่องเที่ยวแล้วแต่ภูมิภาคเหมือนกันครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงนางสงกรานต์กันบ้างดีกว่า
อืม
อยากรู้มากเลยค่ะว่าเป็นคนชอบเรื่องสวย
<chuckles>
ๆงาม
ใช
ๆ แต่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เราเนาะก็เคย
่
เคยจัดเรื่องของสงกรานต์ของที่เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
หนูเห็นบางปีอะของกระทรวงวัฒนธรรมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยเขาจะมีรูปของนางสงกรานต์
ใช่
บางครั้งเนี่ยก็นั่งมา บางครั้งก็ยืนบนพาหนะมาก็เลยงงว่าทำไมยืนนั่งเดินนอนไม่เหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะเล่า <chuckles> เดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเอาเรื่องตำนานนางสงกรานต์ก่อนจริงๆตำนานสงกรานต์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับนิทานเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
เรื่องเรื่องกบิลพรหมกับธรรมบาลกุมาร
อา
นิทานเรื่องนี้จารึกไว้ที่วัดโพเป็นนิทานเก่าแก่ดั้งเดิมเป็นมุขปาฐะจะเป็นชาดกก็ได้ชาดกที่เรียกว่าชาดกนอกนิบาตก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เป็นนิทานเก่าแก่เพื่ออธิบายว่าครั้งหนึ่งเนี่ยกบิลพรหมซึ่งเป็นเทพสูงสุดเลยนะครับแล้วก็มีความหยิ่งทะนงต่อมาพระโพธิสัตว์อวตารเออไม่ใช่อวตารพระโพธิสัตว์มากำเนิดเป็นกุมารคนหนึ่งชื่อว่าธรรมบาลกุมารธรรมบาลกุมารมีความเฉลียวฉลาดมากสามารถตอบปัญหาแก้ปัญหาให้ประชาชนชาวโลกได้ตามตามคตินิทานไทยทั่วไปนะทีนี้พระพรหมก็เลยเกิดอิจฉาธรรมบาลกุมารว่าคนไปนับถือธรรมบาลกุมารหมดไม่บูชาพระพรหมเลยพระพรหมก็เลยลงมาทายปัญหาสามข้อปัญหาก็จะแสนง่ายมากเลยถามว่าให้มาพนันกันว่าถ้าทายปัญหาสามข้อนี้ได้ถ้าธรรมบาลตอบไม่ได้ต้องตัดหัวฆ่าตัวตายตัดหัวถวายพระพรหมแต่ถ้าธรรมบาลกุมารตอบถูกพระพรหมจะตัดเศียรของตัวเองเนี่ยถวายธรรมบาลกุมาร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา อืม ค่ะ อา อ้าว ค่ะ โอ
<chuckles> ปัญหานั้นมีอยู่ว่า
้ เล่นแรงมากค่ะ
ปัญหานั้นมีว่าหนึ่งตอนเช้าราศีอยู่ที่ไหนตอนกลางวันราศีอยู่ที่ไหนตอนค่ำราศีอยู่ที่ไหน
อืม โอ้โฮ
อ่าทีนี้ก็นิทานก็ทำให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นว่าธรรมบาลก็คิดให้เวลาเจ็ดวันธรรมบาลก็คิดแล้วคิดอีกคิดไม่ได้จะแก้ปัญหาไม่ตก
ค่ะ อา ค่ะ
เอาแล้วไปถึงวันที่ห้าก็ไม่คิดไม่ได้วันที่หก
ก็ยังหาคำตอบไม่ได้แล้ว
หาคำตอบไม่ได้จะถึงวันที่เจ็ดแล้วธรรมบาลกุมารก็เดินโซซัดโซเซไปหาคำตอบไปนั่งสงบอยู่ใต้ต้นตาลพอดีมีนกอินทรีผัวเมียอยู่บนต้นตาล
ค่ะ อา
ก็บอกว่า ก็คุยกันว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องไปหาอาหารนะบอกทำไมล่ะพรุ่งนี้จะได้กินเนื้อธรรมบาลกุมาร
อ้าว
เพราะธรรมบาลเนี่ยยังตอบปัญหาพระพรหมไม่ได้เลย เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ธรรมบาลต้องตายแน่ๆเลย
<laughs> ตายแน่นอนค่ะ
แล้วก็นกอินทรีก็เลยถามนกอินทรีตัวเมียก็ถามอ้าวแล้วปัญหามีอะไรบ้างโอ้ปัญหาง่ายนิดเดียวนกอินทรีตัวผู้ก็เฉลยบอกว่าปัญหาก็มีอย่างนี้นกอินทรีก็คุยกันธรรมบาลกุมารก็ได้ยินเพราะธรรมบาลกุมารเรียนรู้ภาษาสัตว์ได้หมด
อา อ้าว โอ้โฮ
ตามคตินิทานไทย
<laughs> ธรรมบาลกุมารเลยรู้ภาษานกอินทรี
ก็เลยรู้ เออรู้ อันนี้ไม่ได้คิดเองนะธรรมบาลกุมารเนี่ยธรรมบาลกุมารอ้าวได้คำตอบปิ๊งขึ้นมา
อา ค่ะ
วันที่เจ็ดพระพรหมก็กลับมา
อืม
ธรรมบาลกุมารก็มาแก้ปัญหาว่าพระพรหมว่าแก้ตอบได้ยังบอกว่าได้แล้ว
ค่ะ
ตอนเช้าราศีอยู่ที่หน้าคนจึงสงพรักตาเสริมราศี
อา
ตอนเที่ยงอยู่อกกลางอินทรีเอาประทินกลิ่นดีชโลมทาตอนค่ำราศีอยู่ที่เท้าตำราเล่าบ่งบอกไว้หนักหนาว่าก่อนนอนอย่าลืมล้างบาทาจะไม่พาราศีอัปรีเอ่ย
โอ
เข้าใจยังตอนเช้าราศี
้เข้าใจแล้ว ราศีอยู่ที่หน้า
ใช่ถ้าเราตื่นขึ้นมาเราไม่ล้างหน้าแปรงฟันนี่เป็นไงบ้าง
โอ้โฮ ไม่ได้เลย
มันจะ
สภาพไม่ได้เลย
<laughs> ตอนกลางวันแดดร้อนๆเนี่ยถ้าเราไม่อาบน้ำชำระปะแป้งฉีดน้ำหอมเป็นยังไง
อา โอ้โฮ เหม็นเลยค่ะ <chuckles> เหม็นเลยไม่ได้
ก็เหม็น เหม็นเหม็นตายก็ราศีก็เสื่อมไง
อา
ตอนค่ำถ้าเราไปลุยดินลุยโคลนมาอย่างเงี้ย
กลับบ้านมาไม่ล้างเท้า
เราไม่อาบน้ำล้างเท้า
ก็ไม่ได้อีกเละเลยนอนไม่ได
เออก็ไม่ได้อีกใช้่นั่นแหละครับ
อา ค่ะ
ทีนี้พระพรหมก็เลยบอกอ้าวถูกต้องแล้วพระพรหมก็เลยต้องตัดศีรษะตัวเอง
อ๋อ
ถวายธรรมบาลกุมารกบิลพรหมแต่มีข้อแม้อีกว่าถ้าศีรษะของพระพรหมตกลงแม่น้ำเนี่ยน้ำจะเหือดแห้ง
ค่ะ อา
ถ้าตกลงในแผ่นดินแผ่นดินก็จะลุกเป็นไฟบรรลัยกัน
อ้าว ก็เลย
ก็เลยใช้วิธีการว่าก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ศีรษะพระพรหมใส่พานไว้แล้วไปไว้ในถ้ำที่เขาจักรวาล
อืม
ถึงปีหนึ่งในวันที่พระอาทิตย์เปลี่ยนเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยนางสงกรานต์ที่เป็นบุตรสาวจะต้องเชิญศีรษะพระพรหมเนี่ยแห่รอบเขาจักรวาล
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยเป็นตำนานของนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดวันเพราะมีลูกสาวเจ็ดคน
อ้า
<laughs> เราก็เลยเห็นนางสงกรานต์ไม่เหมือนกันก็จะมีประกาศสงกรานต์ใช่ไหม
ว <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วันสงกรานต์เนี่ย เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วว่าเมื่อวันมหาสงกรานต์ตรงวันไหนจะเป็นหน้าที่ของนางสงกรานต์วันนั้น
อ๋อ
อย่างวันนี้วันสงกรานต์วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใช่ไหม
ค่ะ
สิบสามเนี่ยคือวันพุธ
ค่ะ
สิบสี่วันพฤหัส สิบห้าคือวันศุกร์
ค่ะ
ผลปรากฏว่านางสงกรานต์ปีนี้มหาสงกรานต์ตกวันพฤหัส
อ้าว
นางสงกรานต์ก็เลยต้องเป็นนางวันพฤหัสทีนี้เจ็ดนางมีใครบ้าง
อ๋อ ค่ะ
ก็คือวันอาทิตย์เนี่ยคือนางทุงสะเทวีนะเขา
ทุงสะเทวี
อ่าทุงสะเทวีทรงพาหุรัตทัด ทัดดอกทับทิม
อา
อ่าทรงพาหุรัตคืออะไรใส่กำไลข้อแขน
อ๋อ
พาหุรัตคือกำไรข้อแขนทัดดอกทับทิม
ค่ะ
อาภรณ์แก้วปัทมราชก็คือพลอยสีแดงก็คือทับทิมนั่นแหละ
อา ค่ะ
พลอยสีแดงนะครับ
อา
ภักษาหารคืออุทุมพรอุทุมพรคือลูกมะเดื่อ
อ๋อ
ลูกพริกลูกพริก
ลูกพริกอ้อๆๆ
ลูกพริกลูกพริกลูกพริก
ค่ะ รู้แล้วค่ะๆ
ลูกมะเดื่อ
เออ นะคะ
อ่า
อันนี้คือวันอาทิตย์
วันอาทิตย์แต่ทีนี้ต้องมีอาวุธประจำกายด้วยก็คือมือซ้ายถือจักรมือขวาถือสังทรงพาหนะมาเหนือหลังพญาครุฑ
ค่ะ อา โอ้โฮ
วันอังคารไอ้วันจันทร์ก็คือนางโคราคะเทวีหรือนางโคราชนี่นะฮะ
ค่ะ
นางโคราคะเทวีเนี่ยทรงพาหุรัตทัดดอกปีบ
อืม
อ่าดอกปีบก็คือดอกกาสลองอ่ะ
ค่ะ
อ่าดอกปีบอาภรณ์แก้วมุกดาหารนะภักษาหารก็คือเตละก็คือน้ำมัน
อืม
นะครับมือซ้ายถือพระขันมือขวาถือไม้เท้า
โอ้
ทรงพยัคฆาก็คือเสือเป็นพาหนะ
โอ้โฮ ดุเชียว ดุเชียว
<laughs> ใช่
ค่ะ
ต่อไปก็คือวัน
อังคาร
อังคารก็คือนางรากสดเทวีทรงพาหุรัตเออทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวงนะครับอาภรณ์แก้วโมราก็คือหินโมรานั่นแหละ
อาปีที่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ภักษาหารก็คือโลหิตก็คือเลือด
อ๋อ
อาวุธประจำกายนะก็คือมือซ้ายถือตรีศูลมือขวาถือธนู
อ
ทืรงวราหะก็คือหมู
ม อ
นะคืรับ
ม
วันต่อไปคือวัน
วันพุธ
วันพุธชื่อนางมณฑาเทวีทรงพารัตทัดดอกจำปาอาภรณ์แก้วไพฑูรย์
ค่ะ อา
นะภักษาหารคือนมเนยมือซ้ายถือเหล็กแหลมมือขวาถือไม้เท้าทรงคัพพะก็คือลาเป็นพาหนะ
อ๋อ อ๋อ ๆทรง ลาใช่ไหมคะ?
อ่าทรงลาเป็นพาหนะนะครับ
อืม
ส่วนวันพฤหัส
วันพฤหัส
ของปีนี้
ค่ะ
ก็คือนางกิรินีเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑาหรือดอกยี่หุบนะครับอาภรณ์แก้วมรกตนะอาวุธก็คือมือข้างหนึ่งถือพระขันมือข้างหนึ่งถือปืน
อา อ๋อ โอ้โฮ
ปืนเนี่ยคือธนูนะหรือหน้าไม้ไม่ใช่ปืนยิงปั้งปั้งนะ
ค่ะ อ๋อหน้าไม้ หนูตกใจ หนูนึกว่าภาพแบบปืนไรเฟิล อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
<laughs> ทรง ทรงคัชสารก็คือทรงช้างเป็นพาหนะ
อา
ต่อไปนางของวัน
วันเสาร์อ่าวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ นางกิมิทาเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกจงกลนี
อา
อาภรณ์แก้วบุษราคำ
โอ้โฮ
อ่าบุษราคำก็คือพลอยสีเหลือง
พลอยสีเหลือง
นะครับ ภักษาหารกล้วยน้ำบางคนเขียนกล้วยและน้ำนะจริงๆมันคือกล้วยน้ำ
อ๋อ มันต่างกันใช่ไหมไม่ใช่นะคะ
เป็นพันธุ์ ไม่ใช่คือมีกล้วยน้ำว้าใช่ไหมอันนี้เขากล้วยน้ำเฉยๆใช้ในพิธีกรรมที่บ้านครูมีใครอยากจะได้หน่อมาแบ่งเอาไป <laughs> กล้วยน้ำจะใช้ในพิธีบวงสรวงศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ค่ะ อ๋อ เออ หนู หนูขอค่ะ <laughs> อ้าว เหรอคะ
ใช่กล้วยน้ำนะแล้วก็
อ๋อ อืม
ภักษาหารกล้วยน้ำมือซ้ายถือพระขันนะมือขวาถือพินแล้วก็ทรงมหิงสาก็คือควายขี่ควายมาส่วนวันสุดท้ายก็คือวันเสาร์
ค่ะ อื ม วันเสาร์
นางมโหธรเทวีทรงพารัตทัดดอกสามหาวจากดอกสามหาวไหม
ค่ะ ไม่รู้จักเลยค่ะ
ดอกผักตบ
อ๋อ <laughs>
ดอกผักตบชวา <laughs> ดอกผักตบไทยดอกผักตบชวา
ผักตบไทย อ๋อ รู้ค่ะๆค่ะ
อาภรณ์แก้วนินรรัตน์นะครับ ภักษาหารเนื้อทรายก็คือกวาง
อื
นะครับ
ม
ถือ จักรและตรีศูลแล้วก็ทรงนกยูงมาเป็นพาหนะ
โอ้โฮ อ๋อ
เมื่อกี้เนี่ยเจ็ดวัน
เพราะฉะนั้น เจ็ด วันแต่ละคนแต่ละนางเนี่ย เขาจะมีพาหนะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันทีนี้เมื่อกี้หนูถามว่ายืน
ใช่ค่ะ
นั่งนอนปีนี้ยืนมาใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ทีนี้มันก็ตรงกับการคำนวณพระอาทิตย์ย้ายราศี
อ๋อ
โหรเนี่ยจะคำนวณว่าวันนี้ถ้าพระอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษเวลากลางคืน
ค่ะ ค่ะ
นางสงกรานต์จะนอนมาเหนือหลังพาหนะ
อา
ถ้าย้ายราศีจากราศีมีนมาสู่ราศีเมษช่วงเช้านางสงกรานต์จะยืนมาปีนี้ปีนี้พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษเวลาเก้านาฬิกาเศษ
ค่ะ อา
ก็เลยนางสงกรานต์ต้องยืนมาเหนือหลังช้าง
อ๋อ
ถ้าพระอาทิตย์เคลื่อนในเวลากลางวัน
ค่ะ
จนถึงบ่ายเนี่ย
ค่ะ
นางสงกรานต์จะนั่งมาบนหลังพาหนะถ้าพระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษในเวลากลางคืน
อ๋อ เย็น ๆ ค่ำๆ
เย็นๆเนี่ยก็จะเป็นนอนมา
เริ่มนอนแล้ว เริ่มนอน
<laughs> เห็นไหมก็คือ
<laughs> อันเนี้ยใช้ได้กับทั้ง เจ็ด นาง อะสมมุติว่าปีนี้
ใช่ใช้ได้
อะ ยกตัวอย่าง อย่างปีที่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็น ที่เป็นรากษสเทวี อย่างเงี้ยค่ะวันอังคารสมมุติ
ใช่
แล้วถ้าหากว่าเราย้าย ดวงอาทิตย์ย้ายคำนวณแล้วเนี่ยเขานั่งมา
คำนวณและพระอาทิตย์ ใช่
ก็คือเป็นช่วง ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
เที่ยงช่วงบ่าย
อ๋อ
ใช่ก็คือเขาจะคำนวณว่าพระอาทิตย์จะเคลื่อนจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษเวลา
เวลาไหน
บ่ายโมงสิบห้านาทีเศษอย่างเงี้ยก็จะนั่งมาครับ
ค่ะ อา อ๋อเพราะฉะนั้นคนที่ดูปฏิทินอะรู้ได้เลยว่าช่วงไหนที่เป็นมหาสงกรานต์
นี่แหละก็คือ อ่า อันเนี้ยเขาไม่ได้ปฏิทินทั่วไปนะ
ค่ะ
จะต้องเป็นการคำนวณจากโหรหลวง
โอ้
<laughs> แล้วก็จะมีนี่ไงคำนวณนางสงกรานต์ปีนี้ชื่ออะไร
ใช
ภักษาหารอะไรนาคให้น้ำกี่ตัว
่ อา
เกณฑ์ธัญญาหารเป็นอะไรเกณฑ์ภักษาหารเป็นอะไรจะเกิดกะลียุคเกิดไฟไหม้เกิด
อ๋อ
เกิดข้าวยากหมากแพงเกิด
ยังไงอะไรโอ้โฮ
ไร่นาใช่ครับคนก็จะคนโบราณเนี่ยเขาก็ถ้าสมัยก่อนเนี่ยที่เราไม่มีอินเทอร์เน็ต
ค่ะ <laughs>
<laughs> ถ้าสมัยก่อนเนี่ย
สมัยนี้มันง่ายไง
โหรหลวงจะเขียนคำประกาศสงกรานต์แล้ววาดเป็นรูปไปแขวนไว้ประตูพระบรมมหาราชวังเพื่อจะให้คนมาอ่านแล้วคัดลอกเพื่อจะไปประกาศกันต่อไป
ค่ะ อา อ๋อเป็นอย่างงี้นี่เอง
นะเป็นการเสี่ยงทายปัจจุบันเรา search ในเน็ตได้
ใช่ค่ะ ปัจจุบันน่ะง่ายขึ้นมาก แล้วก็ทั่วถึงขึ้นมากเลย แต่ว่า
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นความแยบยล แล้วก็เป็นเรื่องของคนสมัยก่อนที่เขาดำเนินวิถีชีวิตกันมาว่าประกาศทีหนึ่งก็
คือคือ ใช่ก็คือหนึ่งเขาจะพยากรณ์ทำไมต้องพยากรณ์เพราะว่าคนไม่รู้อนาคต
ค่ะ
แล้วจะได้เตรียมการ
อ๋อใช่
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้เตรียมตัวเตรียมใจถูก
ค่ะ อา
ถ้ามันไม่เกิดก็ดีไปเช่นเกณฑ์ธัญญาหารปีนี้จะเกิดหนอน
ค่ะ อืม
กัดกินข้าวกล้าอ้าวประชาชนก็จะได้เตรียมแล้วว่าเออปีนี้จะต้องเตรียมนะ
ค่ะ อา
หนึ่งล้อมข้าวปลูกข้าวเวลาไหนเกณฑ์ธัญญาหารเกณฑ์นาคให้น้ำปีนี้นาคให้น้ำแค่สองตัวน้ำจะน้อย
อ้าว น้ำน้อย
เออคนจะได้รู้ว่าอ๋อปีนี้อาจจะเกิดน้ำแล้งต้องสำรองน้ำอย่างเงี้ยคนเขาจะได้เตรียมตัวถูกจ้ะ
ต้องสำรองน้ำไว้แล้ว โอ้โฮ เรื่องของการคาดการณ์เพื่อที่จะช่วยเราในอนาคตนั่นเองนะคะ
ครับ ใช่ ใช่จ้ะ
อุ๊ย น่าสนุกมากเลยค่ะ อยากจะให้ครูไก่มาทุกวันเลยอะ
<laughs>
เล่าสนุกมากจริงๆแล้วก็กลายเป็นว่าเรื่องของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราฟังง่ายแล้วก็ย่อยง่ายได้สาระด้วยนะคะแต่ว่าแป๊บเดียวจริงๆเวลาหมดอีกแล้ว
ครับ เอาหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะหนูถึงบอกว่า
<laughs> ก็เราจะแถมว่าพอหลังจากเดือนห้าเนี่ย
ค่ะ
มานางสงกรานต์แล้วเนี่ยเพราะเขาจะเตรียมตัวเข้าเดือนหกจะเพาะปลูกแล้วไง เดี๋ยวมันจะเข้าเดือนหกฝนจะตกแล้วก็จะมีพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นครั้งแรกไงมันก็จะสืบเนื่องต่อต่อกันไปอย่างนี้
อ๋อ อ๋อล้อกันไป อืมเนี่ยแหละค่ะความเป็นไทยเนาะเทศกาลต่างๆเนี่ยเขามีกิจกรรมต่างๆที่สืบทอดกันต่อมาแล้วมันสะท้อนวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนจริงๆนะคะ
ครับ ใช่แล้วใช่ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าครูไก่ต้องมาอีกเพราะครูไก่เป็นขาประจำเราอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีอะไรที่สงสัยหรือว่าอยากจะรู้เรื่องของประเพณีอะไรก็อย่าลืมนะคะส่งเข้ามาในคอมเมนต์หรือว่า
ได้เลย <chuckles>
inbox เข้ามาได้เลยที่เพจนะคะของ Facebook ก็ได้หรือว่า YouTube ก็ได้นะคะของช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะช่วงสุดท้ายอยากจะให้ครูไก่ฝากถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาชมรายการของสถานีวัฒนธรรมมีสาระความรู้ความบันเทิงดีๆนะครับมีการแสดงมีบางเรื่องเราไม่รู้นะฮะแล้วก็มีอะไรล่ะมีภูมิปัญญาของศิลปินแห่งชาติต่างๆด้วยนะครั่บครบรสครบองค์ประกอบดูฟรีที่นี่อย่างที่เดียว
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ
<chuckles>
ใช่แล้วค่ะและนี่คือการร่วมพูดคุยนะคะกับครูไก่นะคะดร.สุรัตน์จงดาผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนะคะที่วันนี้มาร่วมพูดคุยและให้ความรู้เต็มๆกับเราในรายการนะคะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะครูไก่คะ
ครับขอบคุณครับ
คราวหน้าอย่าลืมมาอีกนะแต่ว่าคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามรับชมได้เลยนะคะที่รายการของเราคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์พบกันได้ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะแล้วอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด Subscribe ในช่องสถานีวัฒนธรรมด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วกุ๊กกิ๊กและครูไก่ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ